สบายสบายครับ วันนี้ครับ สบายสบายชิวๆนะ ชิวๆวะ ชิววะ
ว่าชิล
ชิวใช่ปะงานมาประมาณกี่โมง
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์วะ ชิวนะ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไง
น่าเบื่อ
แล้วเบื่อคือ
ว่างเกิน
ว่างเกินอ่ะช่วงนี้ว่างเกินนะ
ว่างเกินครับว่างเกิน
อย่าบ่นนะว่าช่วงมีงานแล้วไม่มีเวลาอย่าบ่นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะที่ร้านก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ คุณยงยุทธครับรู้สึกยังไงครับชั่วโมงนี้ครับตอนนี้ครับคุณยงยุทธ
ชิลมากครับ
นะครับแล้วยังไงต่อ บอกการที่บอกการคือยังไง บอกการนี่คือยังไง
บอกไม่ถูกครับผมว่างมากเลยครับอยากทำงานตอนนี้
โอ้โหเฮียอยู่เป็นซะด้วย มึงว่ากูด่าเก่งไหม ฮะคุณยงยุทธ
ไม่เก่ง
เอ้ยใช่เหรอมึงโดนด่าทุกวันปะ
เกิดทุกวันครับ
เออถึงบอกกูด่าไม่เก่งไง
ด่าให้เรื่องงานครับ
อ๋อแล้วมึงเลิกเที่ยวเกาหลียัง
ยังไม่เคยเที่ยวเลยครับ
<laughs> แต่คุณอำพลนะครับโดนผมด่ารู้สึกยังไงครับ แต่บอกอาการนี้
นอนไม่หลับไปโดน
นอนไม่หลับว่ะ จริงอะ
ฮะ
ต้องให้ด่าทุกวันด้วยอะ
มันโดนด่าต้องโดนตบ
โดนตบเฮ้ย
มันเป็นสไตล์
ก็มันดูแลกูก้าวร้าวไปเปล่า ก็โอเคนะชุดชิวๆ เดี๋ยวสักพัก ลูกค้าก็มาแล้วช่วงเช้าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อยู่ที่นี่ ครับผม